กระทรวงแรงงานคิกออฟพร้อมกันทั่วประเทศสร้างมาตรฐานแรงงานไทยในงานขนส่งระดับสากลมทร แปดศูนย์ศูนย์สาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดอุบัติเหตุลดการสูญเสียจากยานพาหนะจากการขนส่งครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ามทร แปดศูนย์ศูนย์สาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งระดับสากลทุกชนิดเช่นรถทัวร์ขนส่งผู้โดยสารทุกประเภทรถบรรทุกขนส่งทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่สองล้อสามล้อสี่ล้อแปดล้อสิบหกล้อยี่สิบสี่ล้อสามสิบสองล้อหรือแม้กระทั่งรถรีบขนของรถเข็นขนของในโรงงานภายในอาคารต่างๆจะต้องมีมาตรฐานในการขนส่งครับพูดง่ายๆก็คือโชเฟอร์หรือผู้ขับขี่ขับเคลื่อนยานพาหนะทุกคนต้องผ่านมาตรฐานมทร แปดศูนย์ศูนย์สาม ครับ
พวกเราก็จะขอเชิญชวนให้ทุกสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการนี้เถิดนะครับ เพื่อ ลดอุบัติเหตุนะครับ และสร้างให้สถานประกอบการของท่าน ได้มีมาตรฐานความปลอดภัยเพิ่มขึ้นครับ
มีตัวอย่างของสถานที่ฝึกขับรถมาตรฐานแรงงานไทยมทร แปดศูนย์ศูนย์สาม มาให้ชมกันนะครับโรงเรียนทักษะพิพัฒน์ในเครือ เอส ซี จี นายนนท์ภูประหลัดสานนท์ผู้จัดการฝึกอบรมความปลอดภัยการขนส่งทางถนนบอกว่ารถบรรทุกขนาดเล็กกลางใหญ่ขนส่งปูนซีเมนต์ก่อสร้างและระบบโลจิสติกส์พนักงานทุกคนต้องผ่านการฝึกอบรมที่นี่ครับ
สถิติที่เราเก็บมาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าพนักงานขับรถปฏิบัติตามสิ่งที่เราสอนหรืออบรมไป ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าอุบัติเหตุจะลดลงอย่างแน่นอนครับผม
พ่วงถามแรงตอบแรงรถพ่วงขนาดใหญ่กลับรถที่ถูกต้องทำยังไงไปฟังครับ
เราจะต้องสังเกตและคาดการณ์รถที่วิ่งมาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาบ้านเรามีจักรยานยนต์ย้อนสอนด้วยข้อที่หนึ่งเลยนะครับสองถ้าไม่มั่นใจห้ามยูเทิร์นเด็ดขาดจอดรอไปเลยครับห้านาทีสิบนาทีก็รอไปรอจนมั่นใจว่ารถนี่ว่างเกินหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปนะครับถึงค่อยยูเทิร์นและห้ามยูเทิร์นขวางที่ช่องทางเช่นกักเลนหนึ่งก่อนเลนแล้วก็กักเลนสองกักเลนสามไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นต้องรอให้โล่งและยูเทิร์นหนึ่งครั้งเพียงทีเดียวให้จบภายในประมาณสักสิบสองวินาทีเนี่ยถ้าเป็นรถพ่วงขนาดใหญ่ต้องยูเทิร์นให้พ้นและอยู่ในช่องทางครับผม
ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับแรงงานไทยในงานขนส่งและประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะครับเจ้านายปูนปูน